นี่สวัสดีครับนี่วันนี้ก็มาพบกับผมนะผมเซลล์ภูผาครับคูโบต้าเอเชียนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ หยุดปีใหม่ไปคิดถึงกันหรือเปล่านะครับผมวันนี้ภูผาก็เลยนะครับผม พามาชมนะครับผมบรรยากาศนะครับผม นี่จัดส่งมอบรถกันหน่อยวันนี้โอ้โหรถกำลังทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับก็หลักๆก็จะเป็นตัว L50 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวขายดีกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่พูดง่ายว่าเป็นรถตลาดนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็ นะครับ L50 ทั้ง3คันเลยโอ้โหจัดส่งนะครับผมตัวนี้ใช้ดีนะครับ ก็สำหรับ L50 ตอนนี้นะครับผมโปรโมชั่นปีใหม่เลยนะครับผม ก็พิเศษมากมายนะครับนี่ของแถมจัดเต็มนะครับ ก็สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมเป็นรถสารพัดประโยชน์นะครับผมครบวงจรมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนานะครับผม หรือว่าจะไปรับจ้างด้วยก็ได้นะครับนี่อุปกรณ์ครบ3ชิ้นแบบนี้ นะครับผม อุปกรณ์ครบ3ชิ้นแบบนี้ดาวเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมมกราปี66นะครับก็จะดาวรับรถอยู่ที่ 32,000 บาท นะครับได้อุปกรณ์ครบ3ชิ้นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ก็ จะมีนะครับผมงวดย่อยนะครับผมเดือนละ 2,000 2,000 นะครับพอถึงรอบปีนะครับผมลูกค้าก็จะได้จ่ายนะครับผมอยู่ที่ 146,000 บาทนะครับผม นี่นะครับก็จะผ่อนแบบนี้ทั้งหมด7ปีนะครับเอกสารใช้อะไรบ้างใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำ1คน นะครับแค่นี้ลูกค้าก็ออกรถได้เป็นคันๆไปเลยนะครับผม นี่นะครับรถก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ โอ้ก็จัดส่งอยู่ประมาณ20คันได้นะครับ ก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เอกสารในการออกใช้อะไรบ้างนะครับผมลูกค้าก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำ1คนนะครับผมแค่นี้ลูกค้าก็ออกรถเป็นคันๆไปได้เลยนะครับ นี่ซื้อรถแถมรถซะด้วยนะครับผมนี่นะครับ ดูคลิปแล้วเป็นไงบ้างครับผมถ้าว่าถูกใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผานะครับถ้าว่าลูกค้าสนใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับโทรมาติดต่อนะครับผมที่ภูผานะครับ061นะครับ0180354นะครับผมที่สำคัญนะครับนี่ภูผาจัดส่งให้ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่จัดส่งเยอะซะด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย